สำหรับคุณที่คิดว่าการทำให้ลืมเลือนไปซะจะทำให้ฉันเป็นสุข ในวินาทีที่เราสบตากัน ฉันก็รู้ได้ทันทีว่าคุณยังเก็บทุกความทรงจำนั้นไว้ เพราะงั้นในชีวิตนี้เราต้อง
ผมหวังว่า คุณจะได้มีตอนจบที่มีความสุข
ใช้ชีวิตอยู่ในตอนจบแสนสุขของเรา โดยไม่ต้องไปสนใจทุกเรื่องเศร้าโศก ขอให้ชาติหน้าของพวกเรา เป็นคนที่มาแค่แป๊บเดียวแล้วปล่อยให้ฉันรอตั้งนาน พบการรอคอยที่แสนสั้น จะได้อยู่ด้วยกันนานเท่านาน
ผมไม่มีศาสนาครับ
โทรหาฉันเป็น10 รอบ เพื่อแค่จะบอกเรื่องนั้นเหรอ สามารถเจอกันได้ โดยที่ไม่ต้องมีข้ออ้างใดๆ ได้มีชื่อของตัวเราเองในตอนที่มีชีวิตอยู่ มันอะไรเนี่ย จะบังเอิญไปหรือเปล่า เราจะได้ทักทายกัน ตอนที่บังเอิญเจอกันเข้า
ทุกเรื่องเงอะงะที่ผมทำมันดูไม่เหมาะสมเลยครับ
ขอให้รักของเราแก้ปัญหาได้เสมอ ฉันหวังว่าเราจะได้พบกันอย่างนั้น
ยินดีที่ได้เจอคุณนะครับ
แค่ฉันเห็นหน้าคุณก็ดีใจแล้ว ค่ะ
คิม อู บิน
บางครั้งคุณคือคิมอูบิน
วังยอ
บางครั้งคุณก็คือวังยอ ขอให้มีสุข ตราบนานเท่านาน ลาก่อนค่ะ
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ